โอ้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็พามาดูสมาชิกใหม่ของปลาเราครับเสี่ยเบียร์ เพิ่งจัดมาเมื่อเช้านี่ เพิ่งเอามาส่งครับ ขึ้นรถสไลด์มา ถึงเมื่อเช้าประมาณตี 3ตี 4ตี 5ตี 6ครับ ก็น่าจะเอามา ราคาไม่เท่าไหร่ครับไม่แพงเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูที่จริงแล้วผมไม่ใช่ไม่ค่อยหรอกผมไม่มีความรู้ เกี่ยวกับรถเกี่ยวใหญ่เลยแม้แต่น้อยนิดนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วผมขับรถเกี่ยวมาประมาณ10 ปีแล้วครับ10 ปีแต่ผมเกี่ยวแต่คูโบต้าอย่างเดียวเลยไอ้พวกใหญ่ๆงี้เคยลองอยู่ทีนึงครับบ่เป็นเลย บ่รู้เรื่องเลยครับไปบ่เป็น บ่เข้าท่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาเป็นยังไงมายังไง เอาเป็นว่าดูกันไปเรื่อยๆครับ ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเขาสเปคแบบไหนมายังไงไปยังไง <laughs> เป็นรถเกี่ยวของอะไรวะ เดี๋ยวคอยดู <laughs> กระบอกยกปาก ช่วงล่างครับ อ้าวน้องมาจากไหนอ่ะ <laughs> ดูช่วงล่างหน่อย รู้เลิกกี่ลูกใน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ลูกครับ ล้อนำ ผมดูไม่เป็นครับสำหรับรถใหญ่นี่ผมเคยเกี่ยวข้าวมาหลายปีก็จริงครับแต่เราไม่เคยคลุกคลีกับรถใหญ่ ก็เลยไม่รู้เรื่องสเปครถเกี่ยวใหญ่เลย อย่างแค่ตัวนี้ครับเขาปั๊มตัวนี้เขาทำอะไรผมยังไม่รู้เลย ไม่มีเครื่องนะครับไม่มีเครื่อง เสี่ยเบียร์เขาสายปั้นอยู่แล้วครับ อย่าง S700 เขาก็ นี่ครับมาจากโปรเฟียแบบนี้ครับ ดำเขาก็ถอดขายแล้วเขาก็ปั้นใหม่วางเครื่องเองวางหัวเองทำกระบะทำท้ายเองนะครับ เขาก็ปั้นครับรถเกี่ยวเขามีอยู่นี่3คันนะครับนี่1 2 3นี่ครับ4แล้วก็จะมีคันใหม่อีกคันนึงครับ คันใหม่น่าจะยังไม่น่าจะต้องรอก่อนช่วงนี้เขาวิ่งหินครกยังไม่เสร็จครับ งานเขาเยอะจริงๆครับ งานวิ่งหินนี่ มีตลอดเลยครับ แล้วก็มาดู มันไม่มีเครื่องนะครับเดี๋ยวเสี่ยเบียร์เขาจะจัดแจงหาเครื่องหาอะไรมาใส่เขา เจ้านี้เขาวางเองได้ครับ เรื่องรถใหญ่ผมก็บอกตรงๆว่าผมไม่รู้เรื่องครับผมยอมแพ้ครับรถใหญ่เนี่ยแต่ถ้าคูต้านะครับก็ ไม่เก่งนะครับแต่ก็พอไปพอมาครับพอดูได้นะครับ พอซ่อมเองได้อะไรได้นะครับแต่เป็นรถใหญ่นี่มืดตึ๊บพี่น้อง คูต้าทำได้ครับแต่ พวก คือเราอยู่กับแต่กับคูต้าเนาะสอทวีการช่างครับ ไม่รู้เอามาเท่าไหร่คันนี้น่าจะ ไม่แพง แสนสองแสนมานี่แหละ หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวมาดูเฟรมฝั่งนี้ครับ ช่วงหลังฝั่งนี้หน่อย เสี่ยเบียร์เขาสายปั้นอยู่แล้วครับ เห็นว่าจะจัดมีคันหนึ่งครับต้องรอก่อน น่าจะอีก 2-3 วัน ครับ ตอนนี้เขาค่อนข้างจะหัวดีครับหัวดี หัวแหลมด้วยพวกนี้ <laughs> เสี่ยเบียร์ รถเกี่ยวเขาก็ทำเองเขาทำใช้เองได้นะครับ อย่างได้พวกโครงที่มันสมบูรณ์มาวางเครื่องเช็คปั๊มอะไรเขาก็พอทำได้ครับนี่ ทำปากทำคอ รถที่เขาใช้อยู่ก็จะมี2คันนะครับ คันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเมื่อตอนเดือนที่แล้วหรือเปล่า เดือน2เดือนที่แล้วจะมี2คันนี้ไว้ใช้ครับ คันนี้จะเป็นรถประจำของปาเหลา นี่ เห็นบอกว่าคันนี้เป็นของปาเหลานะครับที่รับผิดชอบอยู่ ขับคันนี้อยู่ คันนั้นก็เสี่ยเบียร์ขับครับ ขับคนละคันครับเทเลอร์นี่ก็ปั้นมาครับ จากโปรเฟียนะครับนี่กลายเป็นอย่างนี้ได้ ตอนนี้ เสี่ยเบียร์บอกว่าถ้าประกาศขายล้านหนึ่งเขาก็ไม่ขาย <laughs> กว่าจะเป็นรถมาแต่ละคันก็ใช้เวลานะครับ นี่แมคโครเขามาร์คไฟ200ครับ เขาทำใช้เองได้ครับ อย่างเทเลอร์คันนั้นนะครับโปรเฟียคันนั้นก็เห็นว่าจะเอามาปั้นเหมือนกันทำเทเลอร์ ไม่รู้ว่า ของลูกค้าที่ไหนน่าจะ เกี่ยวข้าวเสร็จนู่นละมั้ง เพราะว่าถ้าเอารถเกี่ยวมาก็ทำรถเกี่ยวก็ หลายวันครับเพราะว่าใกล้จะลงเกี่ยวข้าวแล้วกว่าจะเสร็จคันนี้กว่าจะเสร็จทีละคัน เพราะเขามีอยู่ 2-3 คันครับ ถ้าเอามาอีกก็เป็น4คันเป็น5คันแล้วครับ ดูสเปครวมๆครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสเปคไหน ก็พามาดูครับเป็นสมาชิกใหม่อีกคันหนึ่งสภาพก็น่าจะอุปกรณ์สมบูรณ์นะครับ ส่วนมากเนาะก็จะขาดแค่เครื่องแล้วก็เปลี่ยนสายไฮดรอลิกเช็คนู่นนี่นั่นช่วงล่างนิดหน่อยนะครับปากคอตู้นิดหน่อย ก็น่าจะใช้การได้ ถ้าสำหรับเซเวียไปดูแล้วว่าผ่านก็ถือว่าผ่านครับ <laughs> ถ้าเขาว่าผ่านก็คือผ่านก็คือใช้ได้ครับ ถ้าคนดูไม่เป็นอย่างผมเนี่ยไปเจอแบบนี้สัก200,000เนี่ยผมก็ไม่กล้าซื้อนะพี่น้อง เอาจริง ๆ นะ เพราะว่าเรา ไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ครับ เครื่องปั๊มไม่มีหรือเปล่า เออ น่าจะได้มาไม่แพงครับ เอาวางเครื่องใหม่ เอาเครื่องมาวางแล้วก็ เซตระบบหน่อย ใส่พงสายพานอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีแต่รถปั้นเลยนะครับที่นี่ นี่โปรเฟียครับ12 ล้อ แค่ช่วงล่างสวยครับ เครื่องเกียร์หัวยกทิ้งหมดครับ เอาช่วงล่าง ขอช่วงล่างสวยก็ เป็นใช้ได้ครับ หัว S700 มาแน่ครับ กับเครื่องเกียร์ใหม่นะครับ โอ้ ไม่มีเครื่องเอามาลงได้ยังไงก็น่าจะขึ้นรถสไลด์มา ขึ้นรถสไลด์มา คันนี้ไม่รู้ว่าได้จากที่ไหนมานะครับเนี่ย ต้องดูว่า ระบบมันสมบูรณ์แค่ไหน ถึงจะกล้าซื้อมาครับ อย่างคนเขาไปดูเขาก็ดูแบบ ตู้ได้ช่วงล่างได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ระบบอื่นๆรวมๆพอได้เขาก็คิดว่าเขามาเติมแต่งอีกไม่เยอะครับ สำหรับใครเล่นรถใหญ่ก็จะรู้ดีนะครับสำหรับผมไม่เคยเลย ก็เลยไม่รู้เรื่องไม่เป็นครับรถใหญ่ยอม ถ้ารถเล็กก็ เอาครับรถเล็ก <laughs> โอ้ ใบไม้มาใส่วะ เอายังไงก็พามาชมครับ มาถึงสดๆร้อนๆเดี๋ยวก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เนาะ คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม สวัสดีครับ